โอเค สวัสดีฮะ อยู่กับผมเหมือนเดิมก็เป็นไรเดี๋ยววันนี้ Strike Sword Strike กันแล้วกันนะ แต่อิคิมัสที่อยากเล่นอยู่ดีก็อยากเล่นตอนนี้ มันเก่ง เราปิดไปก่อนเลย ระวังลิขสิทธิ์ Sword Strike นะวันนี้ที่เราจะเล่นกัน มีอาจจะมีเอลสไตล์บ้างเพราะว่า ถ้ามันมีบอสอะเราจะต้องเล่นไอ้นั่น <laughs> นี่ โนเบลไม่ช่วยกูเลย กอดฟิงเกอร์อะไรล่ะ ด้านหลัง ตะขอ โทษ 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 ตอนนี้ไม่กันปะวะ ไม่มีด้วย นี่มุมแมลง บิ๊กนากีน่า ไอวีน เราต้องช้าๆแล้วแหละแล้วอ่ะเดี๋ยวดึงให้ดู ดังมา ดึงมาแล้วก็ฟาด ฟาด เนี่ยแหละเล่นมันเล่นแบบนี้แหละ ไว้ตาหน้าก็แล้วกัน ซอสสไตล์หรือชอบเล่นนะ สนุก มีบอสด้วย ได้เล่นเอสไตล์กับลันเชอร์แล้วแหละ พุ่งมาก่อน เราเล่นหุ่นชาหมดยังวะ ยังเหลือเชียง ไปคุยกับตัวเอง เรามาร์คทูด้วยเรามาร์คทูด้วย แล้วกันน้ำมันทูอุ้ยโอ้โห วอลแคนเลยกันแล้วกันวอลแคนวอลแคน เฮ้ย เกือบดึงชามาละเมื่อกี้นี้ คนเปิดด้วยการฮุกมานะ แล้วก็ฟาด แล้วก็ อืด ลากคู่เลย โอ้โห เป็นไปได้เปิดด้วยแน่น เปิดด้วยไอ้การดึง ซัพพอร์ต เออ อู้อู้อู้เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวใจเย็นใจเย็น เออโดนเรียบร้อยโยนไอ้ ชาชาแกทำให้ฉันดูแย่ ปิดบัตรไปเลยก็แล้วกัน กดผิด ไม่ได้อันนี้ปิดไม่ได้ละ ปิดดิแพ้แน่ๆ น่าจะโดนอ่ะเมื่อกี้นะถ้าโดนนะเท่ โอเค ดาบมันยาวอ่ะมันก็เลยนั่นเท่ รีกระสุนซะ กดนกคิวเบเล่ โดนสิเว้ยตาย โดนไงโดนโดนเราอะโดน โซโซ เกลียดเสียงกีฬามากเลย ไม่ตอนนี้มันพูดเนี่ย ทานี้มันดูไม่มีความแรงนะเว้ยแต่มันแรงแรง สมา อันซาอะไรอย่างงี้ ฟังจนเบื่อละคำเนี้ย อุ้ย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 โอ้กูเกลียดมึงกูต้องฆ่ามึงก่อนเลย ลงมาลงมา เฮ้ยขอแป๊บนึงชิบหายแล้ว อีซัดถอยเลยถอย ทำไมโดนอีซัดอย่างเดียววะ ทำไมมันโดนอีซัดคนเดียววะ เฮ้อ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  เฮ้อ โยนไป เมนคาเมล่า อีเนส ไอ้กาโค หุ่นมันก็ดีนะเว้ยมันเสียเดี๋ยวเพราะไอ้กาโคอะ ไอ้ โทษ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  ไอ้วีนโดนหลัง อุ้ยไม่โดน เออ ปาบปาบปาบปาก ชินเซนุมุกะ บอกแล้วมันกาก พูดแบบนี้แหละไอ้กากโค อันนี้มันจะเป็นแบบเกมเพลย์เฉพาะร่างอะอะไรแบบนี้มันจะไม่ได้เหมือนแบบพวกตามใจฉันตามใจฉันมันอยากเล่นร่างไหนก็เล่น ไอเวนเวอร์ชิวชิบหายแล้ว คือถ้าเกิดว่าได้ยินไอเสียงหมกโชในเซนเมซึเนี่ย ชิป ชิปโอ้สวย เค้กเคลียร์ก่อนเด้อ ซัสรุบอกโช ได้เลย เซสนะขอโทษนะเว้ยแต่กูต้องรีบฆ่ามัน โอ้โหโดนปลากลับ นี่ อย่าแถวซิสเต็มแถวนี้มันอันตราย กูเนี่ยมันอันตรายสำหรับเรา แต่ผมงงอะตอนที่ทีเนี่ยมันเปิดไทออนซิสเต็มอะทำไมพวก เดล็อกออนกับซิสนะมันไม่ได้รับผลด้วยวะ คือทำไมจะบอกว่ามึงเลือกได้เหรอว่าจะแบบไม่ให้ใครโดน ตามไม่ได้ ไหนดูดิเดี๋ยวขนาดไหน โอ้ดันบอส เฮ้ยนี่มันบอสวิตอรี่ใช่ปะวะ เฮ้ย ง่าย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  ที่บอกมันง่ายเพราะว่าบอสมันไม่ได้ยากบันไล แต่ถ้ามันเร็วแค่นั้นแหละแล้วก็ต้องจับ damage โมยอู้ ไอเวนเอ้ย นี่ฟันหนึ่งที เคลียร์กระสุนทิ้งก่อน ไม่ตายด้วยเว้ยเฮ้ย อยากรู้ไหมทำไมถึงบล็อกง่ายเพราะมันเป็นแบบนี้ไง ดูนะดูนะดูนะตีด เฮ้อเฮ้อ อืด ลูด มันลูดง่ายเพราะว่าบอสมันไม่มันมีการสตันไง
อืม
ชิบะตะ ปาด สองคนบินผ่านพร้อมกัน เท่เลยกู อ้าวแล้วไป EX ด้วยเว้ยเฮ้ย เดี๋ยวแล้วทำไมไม่เปลี่ยน อย่า damage ถ้าพูดกันจริงๆอะ damage โดยรวมจะน้อยกว่า Launcher Strike เพราะว่า Launcher Strike มันเล่น combo โดยตายได้ อ้าว เฮ้ย อันนี้ต้องเล่นในนั่นนี่หว่า อันนี้น่าจะไม่ได้ไปต่อกันด่านบอสสุดท้ายอ่ะ เพราะว่าผมต้องเล่น Launcher อ่ะ ไม่ใช่ Launcher ดิ เอล ถ้าเล่นเอลได้จะดี ขอเล่นเอลได้ไหมแป๊บหนึ่งอ่ะ เล่นแป๊บหนึ่งเพราะว่าเล่นแค่ด่านนี้แหละ เพราะว่า เฮ้ยไม่ต้องละ ได้ละ ช่วยทีนะเว้ย ดีเหมือนกันมันไม่สนเราอะ ชิบหายละ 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 ชิบ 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 โอ้โห โอเค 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 มาแล้ว มาแล้ว เออ โอ้โห แล้วไปเอกันต่อไหม เอ้ย แบบนี้ได้ไปด่านบอสกันแล้วแน่ๆเลย 11 นาที อันนี้เดี๋ยวผมขอเล่นเอลไซด์แป๊บนึงนะ ชิบหาย มาได้ไงเนี่ย อันนี้ต้องเล่นเอลไซด์ละ ไม่ได้ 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 ช่วยเคลียร์ก่อน ไม่ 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 มันผิดแผนอะ ผิดแผน ผิดแผน ผิดแผนมาก เห็นใช่ไหมมันลงมาเมื่อกี้นี้ เวอร์เลย เดี๋ยวไปย้อนดูคลิป reaction ตัวเองหน่อยดีกว่า <laughs> ต้องเล่นอะไรวะเนี่ย ทำไงวะเนี่ย เฮ้ย ลงไป เอาไป อันนี้นอกกรอบนิดนึง นิดนึง นิดนึง ไม่ได้ละที่จริง เคลียร์นี้ขึ้นก่อน โอเค ผ่าน ลันเชอร์ต่อ เอ้ย ซอสต่อ อย่าเพิ่งเมอสิเว้ย กูจะสู้ยังไงเนี่ย เรียบร้อย แตก แตก คิว ถอยเลย คิว หามัน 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 ถอย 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 เฮ้ย เดี๋ยว เดี๋ยว ใจเย็น ใจเย็น ใจ ฆ่าเองเลยเหรอ อันนี้ก็น่า อันนี้น่าเกลียดไป ต้องหนีก่อนวะ โอเค ผ่าน เฮ้ย เฮ้ย ผมอยากไปไอ้นั่นอะ อยากไปเอ็กอะ ขออนุญาตนะ อันนี้ขอนอกกรอบหน่อย โอเค อันนี้ขอโทษนะครับ พอดีอยากไป EX โหมดมาก ต้องเล่นไอ้นั่น ต้องเล่นเอล ไม่งั้นแพ้ เนี่ย ท่าฟันเท่มากเลย เอลไซอะ เออ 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 ใจเย็น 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 กูยังไม่อยาก กูอยากไปไอ้นั่น อู้ย เวน เพอร์สโก้ แกทำให้ฉันดูแย่ แกต้องตาย กูเกลียดบีมมันว่ะ นี่ไง อุ้ย ตาย แพ้ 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 ถ้าไม่เล่นเองแพ้แน่ๆ ผมขออนุญาตเล่นยิงเลยนะ เพราะว่ามันไม่งั้นแพ้ อยากไปมาก เอล ไอ้ด่านนั้นอะ ทำไมกูไม่หลบ ไม่รู้จะได้ไปอยู่ไหมนะ แต่ขอด้วยความชัวร์เหอะ ผมขอเล่นตามสไตล์ตัวเองละ ขอเล่นตามสไตล์ตัวเองก่อนนะ เพราะว่าอยากไป อยากรู้จะได้ไปไหม ลนเกินเนี่ยเมื่อกี้เนี้ย ทำไมมันไม่ตีวะ เมื่อกี้นี้อุตส่าห์เปิดให้แล้ว เอลสไตล์เนี่ยแหละ เล่นดีสุดละ ตึก ไม่ตายว่ะ น่าจะแทงปิด อาวุธไม่เยอะแต่ว่าเล่นสนุก สไตล์ เราเล่นจนสองตาแล้วนะ เออ ตาย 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 ดีนะมันไม่ยิง มันไม่ปาดาบมาซ้ำอ่ะ ชิบหายละ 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 เออ ดีไป เออ ดูดิได้ไปต่อไหม ไปต่อไหม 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 ไม่น่าจะได้ไป โอเคสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ บ๊ายบาย